Yeah. First of all, I would like to say good afternoon to everyone here uh, in the room and anyone uh, joining us online. Uh, may I speak in Thai? Uh, เรียนท่านผู้อำนวยการประจำภูมิภาคองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งประเทศสหประชาชาตินะครับ คุณสไตน์แฮนเซนนะครับ ซึ่งได้เป็นองค์ปาฐกถาได้กล่าวนำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านผู้แทนคณะกรรมการบริหารโครงการเพจระดับโลกองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาติยูนิโดคุณสตีเฟนซีกาเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับท่านผู้ประสานงานของทางสหประชาชาติประจำประเทศไทยนะครับ คุณกีตาร์นะครับ ต้องขอบคุณมากครับนะครับ แล้วก็คนที่สำคัญอีกคนหนึ่งก็คือผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านแรงงาน ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกองค์กร แรงงานระหว่างประเทศคุณคริสติน่ามาร์ติเนสครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ และเมื่อสักครู่นี้ก็มีผู้แทนของคณะเลขาธิการโครงการเพจ โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เรียกว่า ยู เอ็น อี พี นะครับ คุณอเดบิเยโอเดกาไบรนะครับ ก็มากล่าวสรุปถึงวัตถุประสงค์และตัวอย่างดีๆ ของกิจกรรมเรื่องเพจนะครับ ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนนะครับที่ชมอยู่ทั้งทั้งที่นี่แล้วก็ที่ทางบ้านผ่านช่องทางออนไลน์ ทางทีมเพจทีมทุกๆท่านนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ เห็นเพจทีมแล้วก็เป็นมีส่วนผสมของคนรุ่นใหม่ๆ เข้ามาทำงานในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มาได้เปิดโครงการ Partnership for Action on the Green Economy in Thailand ซึ่งมีคณะกรรมการขับเคลื่อนของโครงการนะครับที่เรียกว่า Page in Thailand นะครับ ประกอบด้วยสภาพัฒน์หรือ เอ็น อี เอส ดี บี นะครับ UNIDO ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นกันในวันนี้ ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เรียนมานะครับ องค์ปาฐกถาที่ได้กล่าวมานะครับ ว่าปัจจัยวันนี้เราเจอความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจเพิ่งผ่านพ้นโควิดมาก็เจอปัจจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ น้ำดินและอากาศ ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการปฏิวัติการใช้ทรัพยากรให้ให้คุ้มค่าและแบ่งปันอย่างเป็นธรรม เพื่อให้คนรุ่นถัดๆไปของประชากรโลกได้มีโอกาสใช้เหมือนกับที่เราได้ใช้ในทุกวันนี้ ตราบใดที่ประชากรของโลกยังเติบโตไปเรื่อยๆ อย่างไรถ้าเรายังใช้บริโภคทรัพยากรกันแบบนี้ มันก็ไม่มีทางเพียงพอ และนอกจากไม่มีทางเพียงพอแล้ว ยังก่อให้เกิดปัญหาของสิ่งที่เรียกว่า climate change อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นสิ่งหรือเป็นภารกิจ ของคนวันนี้ประชากรวันนี้ เมื่อเห็นปัญหาแล้วเราต้องช่วยกันแก้ไขช่วยดำเนินการ ซึ่งวันนี้ประเทศไทยได้บรรจุสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ในแผนที่ สิบสาม นะครับ National Economic Plan number thirteen นะครับอยู่ในภารกิจที่จะต้องทำใน ห้า ปีจากนี้เป็นต้นไปนะครับ มีอยู่ในหมุดหมายสำคัญเลยนะครับ หลายๆหมุดหมาย หมุดหมายในเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมโอกาสความเป็นธรรม หมุดหมายที่สี่ สร้างความยั่งยืนให้กับประเทศ โดยมุ่งเน้นเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสอดคล้องกับเศรษฐกิจสีเขียวหรือ Green Economy ซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์ที่พวกเรามาประชุมในวันนี้ในขณะเดียวกันหมุดหมายที่ห้าก็คือเตรียมความพร้อมให้กับประเทศในการรับมือกับความเสี่ยงหรือการเปลี่ยนแปลงภายในภายใต้บริบทใหม่ของโลกนะครับ ในแผน สิบสาม ของประเทศไทย ซึ่งทางคุณซิก้าเองคุณทางผู้ปาฐกถาเองนะครับ ก็ได้กล่าวถึงแผน สิบสาม ประเทศไทยนะครับทั้งคุณกีตาร์คุณคริสติน่าก็ได้กล่าวนะครับ เรื่อง บี ซี จี นะครับ ซึ่งก็เป็น Business Model ใหม่นะครับ ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยที่อยู่ในแผน สิบสาม ในฉบับที่ผมได้กล่าวมานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ Bio Economy Circular Economy และ Green Economy เราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับเรื่องของ เอส ดี จี Sustainability Development Goals นะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับของทางสหประชาชาติ แต่จะเป็นความร่วมมือของทั้งภาครัฐและเอกชน แต่ผมอยากจะให้ความสำคัญว่ากับเรื่องนี้ เพราะประเทศไทยเราทำเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง เราทำกันมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ หรือ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับใช้เงินมากกว่า หกแสนสี่หมื่น หกแสนล้านโดยประมาณนะครับ หรือประมาณประมาณ twenty billion นะครับ ten twenty billion เอ่อ three อืม twenty billion ยู เอส dollar นะครับ ในการทำเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ระดับตามที่สไลด์ที่โชว์นะครับ เราเริ่ม บี ซี จี ของเรามานานแล้วนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในที่นี้แล้วที่อยู่ทางออนไลน์นะครับ ก็ สานต่อได้เลยนะครับ วันนี้เราเปิดโครงการเพจเสร็จ ก็สามารถที่จะสานต่อโครงการที่ได้ดำเนินการอยู่ขณะนี้ ท่านผมอธิบายตารางนี้สั้นๆนะครับ ให้เห็นถึงว่าสิ่งที่วันนี้เรา ดำเนินการแล้วและดำเนินการอยู่ สอดคล้องทุกอย่างและเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าสามารถเริ่มดำเนินโครงการของเพจต่อไปได้เลยนะครับ เป็น scope ทั้งเรื่อง B C และ G นะครับ ไล่ตั้งแต่ โครงการขนาดเล็ก ทำในระดับชุมชน วิสาหกิจชุมชน จนไปถึงโครงการขนาดใหญ่ที่เป็น Capital Intensive ใช้เงินจำนวนมาก มีหลายรูปแบบและหลายๆเรื่องสอดคล้องกับที่ทางเพจทีมประสงค์จะทำ ท่านดำเนินการและสานต่อได้เลย หรือไปขยายผลได้เลยนะครับ เรื่องหลายๆเรื่องนะครับที่ทำให้เห็นวันนี้ อี อี ซี ไอ สถาบันวิสเทคกำลังทำเอนไซม์ตัวหนึ่ง ที่จะแก้ปัญหาเรื่องขยะ หรือ waste management การแยกขยะของประเทศไทยเริ่มมาพอสมควร แต่ปัญหาใหญ่คือ wet waste นะครับ เราก็พยายามหาเอนไซม์ตัวหนึ่งที่จะมา ในการที่จะบริโภคนะครับ มาบริโภค wet waste หรือ food surplus ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้ turn เป็นแก๊สชีวภาพหรือไบโอแก๊ส ในขณะเดียวกัน residue ที่ได้ จะเป็น fertilizer แต่เป็น fertilizer ที่ไม่ใช่เป็น fertilizer แบบ ที่เราเคยเจอมีปัญหามัน randomly แต่เขาจะทำให้มัน focusly นะครับ เป็น fertilizer ที่เป็น N P และ K สามารถใช้ประโยชน์ได้โดยตรง ตรงนี้ท่านศึกษาหาข้อมูลได้ มีการทดลองเกิดขึ้นใน สองสาม จังหวัดในประเทศไทยแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องของ waste wet waste หรือ food surplus พวกนี้ได้ มันจะทำให้การแยกขยะของ ประเทศไทยเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่ทางท่านผู้ทางคุณกีตาร์ได้กล่าวมานะครับ มันมีโอกาสมากเลยโดยเฉพาะขยะพลาสติก และเราก็ทำมาแล้วนะครับ เรามีโครงการในเรื่องของ circular economy นะครับ ที่จังหวัดระยองท่านไปได้เลยนะครับ มีการรับไปขยะ นะครับที่บ้านแยกกันเป็นส่วนๆนะครับ แยกกันเป็นส่วนๆ ขยะแห้งที่แยกมาเนี่ยเขาก็จะแยกแล้วก็เอากลับไปขายไปรีไซเคิล นะตรงนี้เกิดรายได้ แทนที่จะเป็น obligation หรือเป็น liability turn it into asset or revenue นะครับ ตรงนี้เกิดขึ้น วันนี้มีสี่แห่งที่ระยองกำลังจะเพิ่มหนึ่งแห่งที่นครปฐม แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกมากขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเพจสนใจขยายผลทำให้เกิดทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะครับ และระบบของการเก็บขยะ ไม่ใช่เป็นระบบของการที่ เป็นระบบที่ ออกแบบทั้งหมดเนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อเป็น eco friendly แล้วก็เป็นอะไรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับรถซาเล้งที่ไปเก็บก็เป็นรถไฟฟ้า นะครับเป็น อี วี นะครับไอ้ collection ของ waste ที่เป็น vehicle นะครับ แล้วก็ระบบเป็นออนไลน์หมด นะครับ households เนี่ยสามารถรู้ location ของ คนที่จะมา pick up ไอตัวขยะที่บ้านได้นะครับและสามารถใส่ข้อมูลและ identify และให้เงินกลับไปได้ด้วย นี่คือหนึ่งตัวอย่างของ B C และ G ที่จะเกี่ยวข้องกันนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่แน่นอนครับเราใช้เวลาถึง ห้าหก ปีกว่าจะทำถ้าเราได้ทีมเพจทีมมาช่วยกันลงพื้นที่ขยายผลทำให้มันเป็นจริงเป็นจัง ใส่มีทั้ง funding มีใส่เทคโนโลยีที่ดีกว่านี้อีก นะครับมันจะทำให้สิ่งที่เราคิดว่ามันช้าเนี่ยมันจะเร็ว สิ่งที่มันยากมันจะง่าย นี่คือสิ่งที่ผม มานั่งฟังปาฐกถาจากผู้วิทยากรทั้งหลาย ผมเชื่อมั่น นะครับว่าถ้าเราได้มีเพจ ทีมลงพื้นที่และทำงานกันอย่างจริงจัง สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดและขยายวงกว้าง และมันจะดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความหวังของเราที่จะทำให้การลดโลกร้อนการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเราจะ build momentum เหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับพอโมเมนตัมมันเกิดขึ้นได้เอฟเฟกของโมเมนตัมเหล่านี้ก็คือ exponential มันเป็น multiplier มันไม่ใช่เป็น straight line นะครับนั่นก็คือความคาดหวังและผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกตรงในห้องนี้คาดหวังอยากให้เกิด นี่คือสิ่งที่พวกเราคนไทยนะครับ ไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียว ภาคเอกชนน้องๆที่เป็น สตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆนะครับเขาร่วมกันทำนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันวันนี้ในขนาด large scale นะครับ large scale เลยเนี่ยโรงงานรีไซเคิล นะครับรับซื้อ plastic waste and recycle เนี่ยนะครับมีสร้างเสร็จแล้วที่ประเทศไทยไปชมได้นะครับ capacity ก็ขนาด สามหมื่น ตัน thirty thousand tons of polyester resins food grade ด้วย นะครับไม่ใช่ packaging grade เป็น food grade และยังมี high density polyethylene recycle นะครับอีกตัวหนึ่งหมื่นกว่าตันนะครับเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว นะครับ On top of that นะครับในเรื่องของ bio เรายังมีพวก bioplastic นะครับ bioplastic วันนี้ก็เกิดขึ้นในประเทศไทยหลายโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็น polylactic acid resin ไม่ว่าจะเป็น poly พี บี เอส นะครับ polybiosuccinic เรซินซึ่งพวกนี้ก็คือไบโอพลาสติกที่จะมาใช้ และในอนาคตอีกไม่นานเราจะมีไบโอเอทิลีนเกิดขึ้นในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้ก็คือล้วนแล้วแต่จะใช้ผลิตภัณฑ์จากเกษตร เกษตรทั้งสิ้นก็คือส่วนใหญ่จะใช้ไม่น้ำตาลก็มันสำปะหลัง ไม่น้ำตาลก็มันสำปะหลังนะครับมาเราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าวันนี้ในอนาคตพืชที่เป็นคาร์โบไฮเดรตจะใช้กันน้อยลงนะครับ แล้วก็พืชที่จะเป็นโปรตีนก็จะมีมากขึ้น เราก็จะหาทางนำพืชที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้เนี่ยนะครับมาผลิตเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม PAGE ทีมแวะไปเยี่ยมเยียนได้ โครงการเหล่านี้บางโรงโครงการเริ่มดำเนินการผลิตแล้ว บางโครงการกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของโปรตีนนะครับ ก็โยงมาเรื่องของ protein base โดยไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อสัตว์ ซึ่งเราก็รู้ว่าถ้าเป็นเรื่องของเนื้อสัตว์ก็จำเป็นเรื่องของการปล่อย greenhouse gas อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งค่า multiplier สูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ปกติ เพราะเป็นการปล่อย <coughs> มีเทน emission <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นมันสูงกว่าเยอะ แล้วแนวโน้มของคนรุ่นใหม่ก็เป็นวีแกนมากขึ้น การยอมรับในเรื่องของ <coughs> base โปรตีนตัวใหม่ๆ ว่าไม่ว่าจะเป็น plant base หรือจะเป็น insect base นะครับ ก็สามารถพัฒนาขึ้นมาได้อีก ก็จะเป็นโอกาสอีกมากมายของสำหรับคนรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เราทำในระดับของวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี และ involve many many thousands of people, many many hundred of thousands of the farmer นะครับ ตรงนี้ก็ก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่อยากจะให้ทีมเพจหรือของพวกเราที่จะเริ่มต้นงานในวันนี้ เริ่มงานในวันนี้นะครับ ได้มีกำลังใจว่าท่านไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่ท่านมีภารกิจที่ท้าทาย very challenging นะครับ not easy, challenging นะครับ ที่จะต้องทำแต่ is not start from scratch. Okay, you start from ten, but you need another ninety to achieve a hundred. We need you, okay? So everyone have to working together, work harder, but you know with a you know a full intention, full commitment, engagement to achieve this kind of the very challenging target. But once you achieve it, you're gonna proud proud of it, because this is not for us, this is for our future.
That is very important that, you know, if we bring in your, you know, the proud in your mind, okay? And this is something that, okay, I can, I can, I could support it, but, you know, I'm getting old now. I have two nephews already. Uh, so basically, uh, my time is not as long as your, you know, PAGE team, okay? So uh, I, I will do my best, okay, to support you. But I like to share this slide, make it simple to make sure that it will provide an motivation, okay, and encouraging for everyone that, hey, we must do it and we can do it and we can achieve it, okay, because it's not start from zero. You have expert, you can talk to anyone, you know, you I name everyone here, okay, the name of the people or the company who are involved in the B C G at this moment is in there, okay. That is something that, you know, Thailand is doing, but we need help. We need help on technology and financing and the market as well. And we would like to help the, the small guys, okay, the S M E guy as well. I'm not worried on the, the big guy like the biorefinery, you know, that capital intensive, let the, you know, let the big uh, corporation to do it, okay. And in terms of the other นะครับ อันอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ I'm sorry, I, I'm doing, you know, <laughs> a, a bilingual already <laughs> so นะครับ ก็ก็ก็อยากให้แชร์นะครับ อยากให้ไปดู U-turn นะครับ อยากให้ไปดูฟังลิกเขานะครับ อยากให้ไปพบวิสเทคนะครับ อยากให้ไปไปพบโรงงานขนาดใหญ่นะครับ อยากให้ไปพบกับหลวงพ่อวัดจากแดงนะครับ ที่นำโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลมาทำจีวรนะครับ จีวรไม่รู้ภาษาอังกฤษว่ายังไงเดี๋ยวแปลกันเองนะครับ จีวรให้พระราคาก็ไม่ไม่ถูกนะครับ อยากให้เห็นตัวอย่างเหล่านี้นะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่อยากให้เห็นและพวกเราทำได้ครับ แล้วมันจะเปิดผลในวงกว้าง สิ่งที่อยากต้องการได้เห็นคือ มันเป็นเอฟเฟกของมันคือมันวงกว้าง มัน nationwide นั่นคือการสร้างความตระหนัก ตระหนักรู้ ตระหนักที่จะเห็นปัญหา ตระหนักที่จะมีส่วนในการแก้ปัญหาและตัดสินใจร่วมในการแก้ปัญหา ซึ่งอันเนี้ยมีมูลค่ามากกว่า เพราะทุกวันนี้คนเข้าใจเรื่องนี้ก็เข้าใจแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ ถ้าเราร่วมกันขยายผลในวงกว้าง เขาจะร่วมมือทำพร้อมๆกันกับเราและผลลัพธ์จะเกิดขึ้นมา และทุกคนสัมผัสได้ ส่วนโครงการใหญ่ๆ พวกขนาดลงทุนใหญ่ๆ พวกนั้นเนี่ยบางทีมันสัมผัสยากในระดับชุมชนระดับชาวบ้านนะครับ เรามาช่วยกันทำเพจเรามาช่วยกันนะครับ ในเรื่องของ green อื่นๆ ที่จะ achieve carbon neutrality ในเรื่องของการที่เราจะทำให้มี renewable energy มากขึ้น จะมีเรื่องโครงการวิสาหกิจชุมชน มีโรงไฟฟ้าต่างๆ มีเรื่องของพลังงานแสงแดดพลังงานลม มีเรื่องอื่นๆอะไรต่อมีอะไรรวมทั้งเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเรื่องของอะไรต่างๆ ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้านะครับ ในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมเชื่อมั่นเลยนะครับ เรื่องของ อี วี Electric Vehicle เนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราค่อนข้างจะอยู่ในระดับหน้าแนวหน้าเลยนะครับ เราเพิ่ง introduce ไอ้ตัว incentive program ไปเมื่อต้นปีนะครับเพื่อช่วยสนับสนุนให้คนไทยได้มีประสบการณ์ในการใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียอดจองวันนี้ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน คันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการให้เปล่า ไม่ใช่เป็นการเอาเงินไปให้เขานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น for สำหรับเรื่องการ spending นะครับ แต่ว่ามันเป็น incentive anyone ที่ที่จะขายรถ อี วี เนี่ยนะครับ ผู้บริโภคได้ส่วนลด แต่ว่าผู้ขายเนี่ยต้องมี commitment มาสร้างโรงงานในประเทศไทย ต้องมามี commitment มาสร้างโรงงานในประเทศไทย ซึ่งก็หมายความว่ามีห้าบริษัทที่ตัดสินใจจะมาสร้างโรงงาน อี วี ในประเทศไทยนะก็ล่าสุดรายล่าสุดก็เป็น บี วาย ดี นะครับ บี วาย ดี ก่อนหน้านั้นก็มี Toyota มี เอ็ม จี มีหลายๆค่าย ค่ายยุโรปก็มีคนสนใจไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz หรือแม้กระทั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็สนใจนะครับที่จะพิจารณาเข้าโครงการนี้อยู่นะครับ ก็ทุกคนก็มองว่าประเทศไทยก็มีศักยภาพในเรื่องของ อี วี แล้วเราก็แต่มีรถ อี วี อย่างเดียวก็ไม่พอ มันก็ต้องมี ถ้าจะรถ อี วี ที่ดีมันต้องใช้พลังงานสะอาดด้วย ไฟฟ้าที่จะมาใช้ใน electric vehicle ก็ต้องเป็นไฟฟ้าที่มาจากพลังงานสะอาด มันก็หมุนกลับไปตรงนี้นะครับ เราก็พยายามจะเพิ่มพลังงานสะอาดให้มากขึ้น ก็ให้เป็นข้อมูลกับพวกเรานะครับ ชาวเพจทีมว่าในอีกหกปีจากนี้เราจะมีพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ของไฟฟ้า พลังงานสะอาดนะครับ หลายรูปแบบมีตั้งแต่โซลาร์เซลล์มีตั้งแต่โซลาร์บวกกับแบตเตอรี่ storage มี wind power มี hydro hydro power มี biomass มีทั้งไบโอแก๊สก็ทุกอย่างอะครับนะครับ ที่จะมีสัดส่วนของ renewable energy มากขึ้น เพื่อจะมุ่งเป้าไปสู่การสำเร็จนะครับในเรื่องของ Carbon Neutrality ของประเทศไทยในปี สองพันห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ก็ก็จะมีนะครับ ใจจริงอยากให้เร็วกว่านั้น ผมคิดว่าถ้าเราทำในระดับ nationwide ได้นะครับ ในเรื่องของ B และ C ที่ได้กล่าวไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแยกขยะ ไม่ว่าการจะนำสินค้ามาสิ่งของที่เหลือมารีไซเคิล ไม่ว่าเราจะทำเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องโปร plant based หรือ insect based ต่างๆนะครับ โปรตีนเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำได้วงกว้างขนาดนั้นเนี่ยนะครับ บวกกับการทำในขนาดใหญ่ๆ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าเราน่าจะทำได้เร็วกว่า สองพันห้าสิบ ผมยังเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะสิ่งที่เรากำลังจะดูอยู่และดูเพิ่มเติมในเรื่องของการลงทุนขนาดใหญ่ก็คือ วิธีที่เรียกว่าหนึ่งการปลูกป่าเนี่ยช่วยได้อยู่แล้วนะครับ PACE Team นะครับ PAGE Team ช่วยได้อยู่แล้วนะครับ เรื่อง forestation นะครับ ในเรื่องของ capital intensive พวก big corporate เนี่ยนะครับกำลังทำเรื่องของ carbon capture อยู่นะครับ เรากำลังสำรวจธรณีวิทยา สภาพธรณีวิทยาในประเทศไทย เราพบว่ามันมีศักยภาพในการกักเก็บคาร์บอนได้เยอะพอสมควรกำลัง reconfirm อยู่ต้องใช้เวลานะครับ ตรงนี้เราก็ได้มีโอกาสไปเยือนนอร์เวย์นะครับ มีโครงสร้างคล้ายๆที่นอร์เวย์ไม่ต่างกันนะครับ แต่ขนาดเราดูเหมือนจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยเราสามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ใต้ผืนธรณีได้จำนวนมาก มันก็ทำให้ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ที่เรากักเก็บรวบรวมมาทั้งหลายที่ปลดปล่อยในอากาศเนี่ยก็สามารถถูกรวบรวมและก็กักเก็บไว้ใต้ธรณีได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะทำให้เร่งหรือ accelerate นะครับ accelerate การที่ achieve carbon neutrality ของประเทศไทยได้เร็วกว่า สองพันห้าสิบ นะครับ ก็ก็ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าสิ่งที่เราทำและต้องทำให้สำเร็จและต้องช่วยกันด้วย ก็ไม่ใช่เพื่อตัวเราเท่านั้น แต่มันเพื่อคนรุ่นถัดไปของเรา สำหรับประเทศไทยเอง วันนี้เอง ตอนผมเข้ามาคุณกีตาร์ถามผมว่า global energy เป็นยังไง situation ผมก็บอกว่า difficult, very hard. We are at the dilemma. Okay, we have to decide whether we are gonna keep fossil or we have to go to another uh, alternative, which is uh, you know renewable. But fossil is tough today, in, but it's still very reasonable. It's even high, but still cheaper than renewable. So we have we have to make decision. So Thailand, we're gonna, you know, we have short term and long term. Basically, long term, we're gonna go for renewable definitely, because we cannot live with this kind of situation anymore. Okay. We don't want this kind of situation whereby we have to rely on the imported energy at the any price. We cannot determine the price. So in the future, we have to be more self-sufficient so we can, you know, stand by our own feet. So basically, the energy sector have to focus more on the renewable, local, or the, you know, uh, supporting from the neighboring country. That is our uh, key purpose or the key objective of our new energy plan นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบสำหรับคุณกีตาร์ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องแปลนะครับ ตอนก่อนหน้างานคุณกีตาร์ถามนะครับ ยังไม่ได้ตอบนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่อย่างที่ผมเรียนนะครับ รัฐบาลไทยเรายินดีนะครับ สิ่งที่เพจ ทีมเข้ามาเนี่ยนะครับก็ก็สอดคล้องนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกับทางสหประชาชาติ พันธมิตรหลักทั้งหลายคุณคริสติน่าด้วยนะครับ ยินดีร่วมมือทุกอย่างนะครับ แล้วก็น้องๆที่มาจากหลาย ๆ ประเทศ ทั้งสวิสทั้งเยอรมนีนะครับ เราทำงานร่วมกัน ผมเองก็ทำงานร่วมกับทางเอกสถานทูตของทางด้านยุโรปที่สนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็อยากให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ที่ประสบความสำเร็จเป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนนะครับมาช่วยกัน อย่างน้อยก็ให้พวกเรา PAGE ทีมหรือ PAGE Global ได้ทราบว่าประเทศไทยเราเอาจริง เราตั้งใจจริง ถึงเราถึงแม้ว่ามันจะยาก มันไม่ง่าย แต่เราเชื่อว่าทำได้และทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับ เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัย เป็นเมืองสะอาด น่าอยู่น่าอาศัยสะอาด อากาศดีนะครับ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นมิตรกับทุกๆคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความตั้งใจแล้วก็เชื่อว่าสอดคล้องกันทิศทางที่เราจะเดินเรื่อง บี ซี จี ก็สอดคล้องกับที่ทางเพจจะทำ ชื่ออาจจะต่างกัน แต่วิถีหรือเป้าหมาย ความสำเร็จไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ ผู้จัดงานทางสภาพัฒน์ทางพันธมิตรนะครับ ทางยูนิโด ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็น้องๆเพจทีมทั้งหลายที่มาได้ร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ก็ขอวันนี้ก็ก็ขอเปิดตัวโครงการ Partnership for Action on Green Economy in Thailand อย่างเป็นทางการ แล้วก็ขออวยพรให้โครงการนี้ประสบประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ แล้วก็ขออยากให้ทุกคนได้ช่วยกันนะครับ พัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้ได้วงกว้างที่สุด ถ้าจะกว้างได้ สร้างความตระหนักรู้ สร้างความเข้าใจ และความเข้าถึงประโยชน์ของสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ และผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อประชาชนในวงกว้างได้สัมผัส ได้มี experience เขาจะได้รับทราบคุณค่าที่เราทำที่เรากำลังสร้างสรรค์กันนะครับ แล้วก็จะเป็นความภูมิใจของทุกๆท่าน ทุกๆคนที่อยู่ในโครงการนี้ ก็เพื่อประโยชน์ของประชากรหรือคนรุ่นใหม่ของเราในอนาคตต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ